Bounds.
ตบมือสิครับจังหวะนี้ เย้
ตบตบหรือโขกวะ
แรงอีกแรงอีกอ๋อแรงอีก
เนี่ย
แรงอีก
เดี๋ยวเราให้ใครคือมึงตกน้ำไหม
แรงอีก แรงอีกแรงอีกแรงอีก โอ้แรงอีกแรงอีก ก็ไปดูคลิปไอ้
ตื่นตื่น
เหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ต้นกินดอยคำดีกว่า
เล่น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 
พอแล้ว
เล่นใหญ่
ดูไอ้ต้นกินดอยคำเนี่ย
เออคลิปไอ้ต้นกินดอยคำไม่อย่างฮา
เอ้ย
ทุเรศเลยที่ว่า
เหี้
ไออาร์มาหากว่าเว้ย
ยจะไปดูทำไมวะ
คลิปอาร์มทำดอยคำหากว่าเว้ย
เออพี่อาร์มอ่ะโคตรทำลายน้องอ่ะจริง
จี้อ่ะ มันยาหยีอะไรเนี่ยต้องไป
แม่งตัดต่อได้โคตรทะเล
เรื่อง
ดู
เอ้ยห้ามใครขุดนะเว้ยใครขุดนี่กูจบเลยนะเว้ยเพื่อนแม่งเพื่อนแม่งสองเฟซตลอด
แชร์แป๊บเลยให้ทุกคนแชร์
คำ
เฮ้ย
ไปแชร์ทุกคนแชร์ทุกคนแชร์
เตือน
เห็นว่าเพื่อนล้อ
ทุกคนแชร์ขึ้นได้มอง
เห็นว่าเพื่อนล้อ
ไหนวะคลิปไหนอ่ะ นี่ไงเจอแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มีคลิปนั้นที่ไม่มี
ดูแม่งทำหน้าดิ
ครับ
ไม่มี
น้องอาร์ม
ยี่ว่าเขาซีเรียสนะเนี่ย
โอ้ดูนะพี่อาร์ม
น้องอาคนไหนวะ
มะเขือเทศ
พี่อาร์มอมอะไรอ่ะอมโทรศัพท์ตัวเองเหรอ
น้องอาคนไหนวะเนี่ย
อร่อยลองชิมดู
ผมกินโทรศัพท์ตัวเอง
กินไหมต้นลองกินไหม
อ่ะอ่ะอ่ะได้นะ
เชื่อพี่โทรศัพท์อร่อยลองชิมอืม
น้องอาคนไหนวะ
ยี่
ต้น
ฮะ
น้องอาคน
น้องอาหรือน้องอาร์ม
อีวะ
ที่มึงบอกที่มึง
อ๋อไอเจเจถามพี่ไม้ปะ
ต้น
ฮะ
ต้น
อีคือ
ไม่เคยขุด
อีคืออีคือ
ไม่ใช่คุณตี
อาที่มึงบอกว่าอะไรนะ น้องอาอะไรน่ะใครวะ
อ๋อตุ๊ดนะนะ
ตัว
คนไหนวะ
ไม่ตุ๊ดอะเกเลยแหละ
กลัวเกย์ชัวร์
คนไหนวะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้พี่ต้นขอ confirm
ๆไม่ได้ขุดนะ
เออเหรอไม่ได้ขนเดียวเดียวไอ้
เนี่ย
โอ้ยชิคกับดอยค
แม่งแล้วแม่งกระตุกด้วยนะเหมือนไอ้ต้นแม่งใช้โปรอ่ะ
เออ ชิบหายแล้ว
จะอ้ว จะอู้
โอ้เห็นแล้ว
ำเราแชร์ให้เธอเฉยๆ
เหลือดูแม่งอ้ว
เฉยเฉย
ตอนนี้ติด พี บี อ่ะไม่มีใครเล่น
ดืด
พี บี เลยเหรอ
โอ้ยเลิกเล่นไปแล้ว
เล่นเพอะ
อาร์มเล่นแอลเปล่า
ไม่อ่ะแอลโหลดไม่ได้
เออโหลดแอล แอลมาเล่นแล้วโหลด แอล แอล มาเล่นแล้ว
ยังโหลดไม่ได้เลยว่ะแอลแอล
โหลดไม่ได้อ่ะ
โหลดแล้วโหลดแล้ว
มันหาตัวลบไม่เจอเว้ยหาทั่วแล้วน่ะ
กูเลยเครียด
จะลบแล้วโหลดใหม่ไงเพราะเล่นไม่ได้
อาร์มอยู่ไหนวะ โห
พี่อามกินโทรศัพท์อีกนานไหมนะ
อ๋อ
จะอยู่ตรงนี้นานกว่านี้จะได้
อืม
กูดูหนังโป๊ดีกว่า
ฮะกูได้ยินนะ
ทะเล
อ๋อ
<laughs> ใจเย็น
อ๋อ
เรื่องนี้นะเว้ยถึงถึง YouTube แน่เลยกูอัดไว้
เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
เอาเลยเอาเลยกูกูอยากดังกูอยากดัง
อ้าวต้น อ้าวต้นมึงกล้าอัดมึงกล้าอัดไอ้สัตว์ ปิดกล้องตรงไหนวะ
ไอ้ผิดโตตรงไหน
ดูไอ้ต้นขำดิ
ไปแล้วนะ ไปแล้วฝันดี
เฮียกูบ้า เฮีย มึงจะเลิกขำไปเลยขำไว้เลย เออใจเย็น
เดี๋ยวนะมึงคำเสียงเอง โทรศัพท์
ขำแบบ เฮ้ยมึงก็เลิกกดสักที
เฮ้ยพอวอลเกอร์
นี่ไง One Direction อ่ะเคยฟังเปล่า
ไอพอวอลเกอร์เลิกกดพอวอลเกอร์
ต้นมึงขำแบบ
เคยฟังว่า One Direction อ่ะ
ต้นมึงขำแบบ
มันมันไม่ขายเลยสักนิดนะ
เฮ้ยเฮ้ยพอวอลเกอร์ใจเย็นพอวอลเกอร์
ขำที่ขำไปบ้างวะ
ไม่ได้ที่ไป
มึงอัดแล้วไปลงเฟซดิ
มันลง YouTube เลย
ลงเฟซลงเฟซอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
เฮ้ยอย่าลงพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้จะนอนละ
มึงเลิกกดสักที
เดี๋ยวจะลงทั้งเฟซทั้ง YouTube เลย
พอแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
โอเคไปเหมือนกันบ๊ายบายสวัสดีครั้บ
อู